รำคาญอีพวกควายในไทยนี่แหละ จัดการอะไรอีคกไม่ได้กันสักคนจนมันบินออกมา มีแต่เจวิกกี้คนเดียวฟาดหมายฟาดคดีให้มัน ย่นนะ ก็มีเรื่องพร้อมกับเจวิกกี้แต่ยังหงึกอยู่งั้นน่ะ ถ้าไม่เอาทนายเสิร์ฟถึงประตูบ้านเนี่ยคดีก็ยังกองอยู่สอนออย่างนั้นเลยย่นน่ะนะโอ้ยเบื่อเบื่อเบื่ออย่าให้พูดเลย โคตรจะเบื่อเลยเจอแบบเนี้ยเบื่อเบื่อ อยากจะพูดถึงย่นเลยย่นเนี่ยน่าเบื่อมาก น่าเบื่อที่สุดในสากลโลก ไม่มีอะไรที่ประสบความสำเร็จเลยแล้วก็งอมืองอตีน โดนมันด่าทีกับคนอื่นไม่ทำอะไร ช่วยย่าหน่อย มาช่วยจัดการมันกันแน่ฟ้องมันเลยมัน ได้ดังใจด้วยเนี่ยยังไม่ได้คุยกับเจวิกกี้เลยสงสารเจวิกกี้นะเนี่ยคดีแกจะ work ไหมเนี่ยทนายมีแต่ไล่ให้ไปอยู่เงียบๆเนี่ยฮะ เจวิกกี้เนี่ยเอาไงเนี่ยทนายก็สั่งให้ไปอยู่เงียบๆเนี่ยอุ้ย ไม่ได้ดังใจเลยแต่ละคนเนี่ยสู้ คนเขาด่ากันโคมคามโคมคามเขาไฟกันโคมคาม จะไล่ให้คนก็ไปอยู่เงียบๆโอ้ยเนาะสู่โพดโพทนายเนี่ยก็ได้ ไม่น่าละกลัวอีหนิง <laughs> ตลกดีเออตลก มันก็ถึงต้อง อาศัยว่าเนี่ยอยู่สนับสนุนแล้วก็ ช่วยคนนั้นคนนี้ให้ฟ้องแต่แกเองน่ะ โอ้ยถ้าผัวแกไม่มีภาระเนี่ยป่านเนี้ยแกจัดการแล้วแกวันแกไม่ยอมนะ แต่หลานแกน่ะโอ้โหไปดองไว้จนผัวป่วยอ่ะ จนกลายเป็นมาทำให้ย่นแทน และทำคดีให้ย่นน่ะเป็นปี เป็นปีกว่าจะไปยื่นเรื่องสรุปยื่นอ่ะไอ้โตก็ไม่ผ่านแล้วไปยื่นคดีอะไรก็ไม่รู้ คดีอ่อนเนาะเนี่ยเนาะเนี่ยมันจะกลัวอะไรล่ะ เห็นไหมมันก็หัวเราะเยาะใหญ่เลยคราวเนี้ย ค่อยดูเอากันแล้วกัน บอกโอ้ my god เลย ถึงไม่มีใครก็ตั้งหวังกับคดีย่าย่นก็เห็นเอากับตาแล้วนะ โอ้ ขนาดมันด่าทุกวันทุกวันอีโยนอีโยนน้ำปลายัดหีอีหีเหี่ยวอีแก เห็นไหมทุกวันนี้มันออกมาด่ากันใหญ่หนักกว่าเก่าเพราะมันรู้แล้วคดีแบบนี้มันไม่น่ากลัวเพราะว่าทนายอ่อนไง ไม่ปกติเจวิกกี้แกจะเป็นคนไม่เรื่องเยอะนะแต่ตั้งแต่มีเรื่องทนายที่ว่า ทนาย ที่ว่าแกเธอไปคุยกับทนายแล้วฟ้องแล้วไม่ได้อะไรอะไรแล้วฉันก็มาคุยให้แกฟังนั่นแหละแล้วแกก็เครียดไปเลยตั้งแต่นู้นน่ะนะ แกเครียดแล้วแกก็เหมือนแกไม่ค่อยมีความหวังกับทนายหรืออะไร แล้วมันก็คงมีปัญหาที่บ้านด้วย แต่ทีนี้แกไม่พูดไงแกไม่บอกใครเราก็เลยไม่รู้ไงหรือว่าพวกเราไปนั่งเถียงแทนแกแก จะนั่นหรือเปล่าแต่ปกติแกเป็นคนมีเหตุผลมีนั่นมีนี่นะ หรือว่าแกอยากจะตัดขาดจากโลกออนไลน์ไปเลยหรือเราก็ไม่แน่ใจเนาะบางทีเพราะว่า แกทำคดีอะไรมันก็ไม่ work อย่างที่เห็นไงแล้วบางทีเดี๋ยวแกต้องบินกลับแล้วอะไรมันวุ่นวายไง แล้วผัวแกก็ไม่สบายแกคุยกันเมื่อ 2-3 วันก่อนหลังบ้านนะเนาะ แกคงจะมีอะไรหลายอย่างแหละแต่ไม่พูดกับพวกเราไงคงอยากจะออกจากใต้ดินด้วยอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้ละมั้ง กระดงคดีก็เสียเงินเสียทองแล้วแกต้องมาบินไปอะไรต่างๆไง ที่แกมีเรื่องอีแหกมันมาด่าแกอะไรแกอ่ะแกไปเคยคุยกับมันหลังบ้านแล้วมันก็มาเข้าหลังบ้านมาด่าแกแวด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  ตอนนั้นน่ะแกก็เคยร้องไห้สะอึกสะอื้นเลย แก ทนไม่ไหวที่อีนี่มันมาทำอย่างนี้แกมาอยู่ตรงนี้แกมาเสียหายโดนอีนี่ด่าอีเอาแต่โจรอะไรเนี่ย แกก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วก็กดออกไปไม่พูดไม่จากับใคร หายไป2 วัน 3 วันน่ะแล้วแกก็กลับมา ตอนนั้นน่ะ มันแกเสียใจจริงๆที่มาโดนมันบูลลี่ เราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแต่ครั้งเนี้ยสังเกตแกแล้วเป็นเดือนๆเนี่ยแกนิ่งๆเงียบๆเหมือนแกเตรียมตัวว่าจะออกจากไลน์จากไอ้ พวกเราจากอะไรอย่างนี้แหละฉันดูออกฉันคบกับแกมานานเนี่ย4 ปีเนี่ย4 ปีเนี่ยฉันดูแกออกเพราะว่าเจวิกกี้อ่ะแกไม่พูดไม่อะไรเยอะ แต่แกปกติแกก็จะเป็นคนรักเพื่อนเนี่ยรักกลุ่มรักพวกรักพ้องแกไม่ไปไหน ปกติแกจะไม่ไปไหน แต่ทีเนี้ย แกเองน่ะนานมานานมาแกคงเบื่อแล้วไงว่าสู้ไปก็ไม่ชนะด่าโดนด่าอะไรแต่ไม่อะไร เหมือนแกมานั่งเสียเวลาแกก็คงคิดได้แล้วคงไม่อยากยุ่งละเธอเอาตรงๆ ซึ่งเราก็ไปบังคับไม่ได้หรอกไปบังคับแกไม่ได้หรอกพูดถึงอะนะแต่ก็เพียงแต่มันจะทำให้พวกเราเนี่ย เหมือนเราไปทำอะไรผิดกับเขาหรือเปล่าเขาถึงถีบส่งหรือว่าทิ้งออกไปอะไรอย่างนี้ไง ซึ่งพวกเราก็เป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันอย่างนี้แหละ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพวกฝั่งนั้นมันถึงได้หน้าได้ตา มันถึงแบบได้ธงได้อะไรอย่างนี้ตลอดเพราะ ด่าฝั่งนี้ฝั่งเดียวด่าจนคนฝั่งนี้หายอ่ะ คนฝั่งนี้ก็ไม่สู้แล้วก็นานไปก็หายเหมือนอีโรสทักไปก็ไม่เห็นตอบมานะเป็นยังไงบ้างอีโรสอ่ะ บอกเลยฝั่งเราก็จะมีแต่แบบนี้แหละมีแต่แบบ เซนซิทีฟแล้วก็พอถึงเวลาจะเอาจริงเอาจังกับพวกมันก็มีเรื่องมีอ่อนแอมีไม่สู้มีท้อถอยมีอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องแปลกใจที่ฝั่งมันจะชนะฝั่งนี้ตลอดก็เพราะว่าให้ด่าฟรีเป็นปีๆให้เขาโขกสับ พอถึงเวลาจะดำเนินคดีก็เอาอิดออดหน้าอิดออดหลังพอถึงเวลาไปฟ้องก็ไม่เรียกเอาเงินเอาทองกับมันมันก็ด่าเราเช็ดเม็ดอีก แล้วพอตอนนี้ปล่อยมันด่าเป็นปีเป็นชาติแล้วตอนนี้แกก็จะมา หนีไปอีกแล้วก็มาลอยแพเรื่องราวอะไรเงี้ยพวกมันก็ถึงได้หน้าไง นี่แหละคือข้อเสียของฝั่งนี้ปล่อยให้พวกมัน กระทำการต่างๆแล้วตัวเองก็ไม่จัดการอะไรสักเรื่องแล้วพอจะจัดการก็จัดการไม่ได้จริงๆจัง เนี่ยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยไปยื่นเรื่องแต่ไม่แน่ใจนะว่าทนายเขายื่นฟ้องไปหรือยังอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่แกน่ะสามารถจะละ ถ้ายังไม่ยื่นเนี่ยแกก็ถอนตัวได้เพราะมันสิทธิ์เนี่ยมันอยู่ที่ตัวแก มันอยู่ที่ตัวแกคนเดียว แต่เหมือนแกอยากจะออกจากตรงนี้เหมือนอยากจะไม่อยากอยู่ตรงนี้อ่ะเป็นไปได้ เพราะว่าแกอยู่แล้วมันเรื่องเยอะแยะไปหมดแกรับไม่ไหวแกหลายปีมาแล้วไง แล้วแกต้องเสียเงินเสียทองขึ้นลงขึ้นศาลกับอีเปรตพวกนี้ แล้วที่แกไปฟ้องมันเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกัน ทนายก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็หลายอย่างอ่ะ แล้วเนี่ยแกก็ไปยื่นเรื่องฟ้องอีเบี้ยวที่สวีเดนเนี่ยทนายเขานัดวันพุธเนี่ยไม่รู้ยังไงเลยเพราะว่าแกก็กดออกจากกลุ่มก็เราก็บางทีถ้าเขียนไปแล้วแกไม่ตอบเนี่ยไม่รู้จะเอายังไงนะเพราะว่าเงินก็จ่ายไปแล้วนะ40,000 บาทนะ รอดูต่อไปนั่นแหละแกอาจจะท้อหรือเบื่อ ฉันน่ะอยู่จนรู้ใจแกมาทรงเนี้ยแกมีเรื่อง ทั้งในบ้านแล้วก็เรื่องในออนไลน์แหละเพราะปกติแกจะคุยเยอะ มีนั่นมีนี่แกก็จะมาคุยมาเมาส์อีเบี้ยวมาเมาส์อีโคกอะไรของแกแต่เป็นเดือนๆแล้วที่แกไม่พูดไม่หือไม่อือหรอกเต็มที่แกก็แค่ทักทายอย่างนี้แหละ เหมือนแกเอาใจอยากจะออกจากตรงนี้อ่ะ แต่ทีเนี้ยแกก็บอกพวกเราก็ได้ว่าเจ๊จะไปพักนะเจ๊ไม่ทำอะไรแล้วอะไรหรืออะไรก็ว่าไปไง คนจะได้ไม่ต้องมานั่งถกเถียงว่าแก ไปไหนหรืออะไรยังไงไงเรื่องที่แกทำไว้เราจะได้รู้ ไอ้เรื่องคดีแกจะทำไม่ทำไม่มีใครเขาว่าเพราะไม่มีใครเขาเคยไปบอกแก หรือว่าไปจุนจ้านอะไรกับแกยิ่งฉันน่ะขนาดสนิทกันขนาดเนี้ยให้ฉันไปถามอะไรแกฉันก็ไม่ถามนะแกมีอะไรเดี๋ยวแกจะบอกแกก็บอกเหมือนที่เธอไปชวนแกทำนั่นทำนี่เห็นไหม ส่วนใหญ่แกจะนิ่งแกจะเงียบเพราะว่าแกไม่ชอบเอาตัวไปอะไรมากมายไงเจวิกกี้อ่ะ แกคุยทุกอย่างแต่แกคุยไม่เหมือนเดิมปกติโอ้ยแกจะคุยไม่จบไม่แล้วหรอกแต่แกจะเหมือนห่างๆเงียบๆไม่หือไม่อือกับใคร เหมือนแกพยายามจะทำตัวออกจากกลุ่มออกจากตรงนั้นตรงนี้เหมือนแกมีปัญหานี่แหละ แต่แกไม่บอกใครไง เหมือนแกมีปัญหามีเรื่องมีราวอะไรของแกเยอะแยะหรือว่าอะไร เหมือนแก ไม่สู้อ่ะไม่สู้กับเรื่องคดีด้วยอะไรด้วยแต่แกไม่กล้าบอกไม่กล้าคุยแล้วก็ แกกลัวว่าเราจะผิดหวังในเรื่องคดีแกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งเราก็บอกจริงๆแล้วมันแล้วแต่แก เรื่องแกจะฟ้องใครไม่ฟ้องใครเนี่ยเราเนี่ยไม่เคยไปยุ่งนะแต่เราอาจจะมีหน้าที่ว่าเก็บนั่นเก็บนี่ส่งรายละเอียดให้ เรากับไอ้จุ๋มกับทุกคนก็ช่วยแก เป็นห่วงเจวิกกี้กันเห็นแกอยู่ๆแกกดออก เป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงหนึ่งความรู้สึกแกจะมีอะไรหรือเปล่า สองคดีจะไปยังไงต่อ คดีสวีเดนเนี่ยเขานัดคุยวันพุธเนี่ยคดีอีเบี้ยวที่แกฟ้องเนี่ย ฟ้องในนามแก แต่เงินเป็นเงินเจ๊วันแล้วจะเอายังไงต่อ แล้วเราก็เป็นคนนอกเราประสานงานให้ก็จริงแต่เราตัดสินใจอะไรแทนแกไม่ได้ไง เดี๋ยวต้องคุยกับเจ๊วันว่าจะเอายังไง ถึงถามเธอไงว่าเธอมี เบอร์โทรอะไรเธอมีหรือเปล่าเกิดมีอะไรเกี่ยวกับทนายสวีเดน ที่เขาจะเอารายละเอียดอะไรจากแกเราจะได้ติดต่อแกได้เพราะอยู่ๆแกวิ่งจูดออกไปอย่างเงี้ยโดยไม่รู้เนื้อรู้เหนือใต้เราเลยไม่รู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดทนายเขานัดคุยวันพุธทนายสวีเดนน่ะนะ และทนายของหลานเจวันน่ะ ตกลงกันว่ายังไงถ้าเกิดเขา ยื่นไปแล้วน่ะแกจะยังไงเนี่ย รอดูข่าวแกอยู่ในเจวิกกี้ โอ้ยคุยเรื่องทนายเจวิกกี้ไปคุยในกลุ่มไม่ได้เดี๋ยวเจวันแกจะน้อยใจเอาหลานแก ไม่มีใครกล้าคุยในกลุ่มดอกเดี๋ยวกลัวแกจะน้อยใจเพราะรายนี้ก็ขี้น้อยใจเครียดบ่อย คือคนในกลุ่มเราอะแต่ละคนน่ะมันจะมีแต่อย่างนี้แหละมีแต่ไม่ทันพวกมันแล้วก็ sensitive โดนมันด่าก็ร้องห่มร้องไห้ sensitive มันจะมีแต่แบบนี้ไง มันมีฉันอยู่คนเดียวที่เป็นหัวเรือหลักในการมาโต้เถียงพวกมันหรืออะไรพวกมัน เพราะว่าฝั่งเราเขาก็จะน้อยจะเซนซิทีฟจะอยู่กันแบบนี้แหละ ฉันถึงคอยประคับประหงมคอยดูแลคอยแบบ ก็เอาใจช่วยเอาอะไรให้เขาสบายใจกันไงเพราะเราก็ไม่รู้จะช่วยแต่ละคนยังไงอะเนาะ แต่ คือง่ายๆเลยอีคนพวกเนี้ย ถ้าเราไปออมชอมไปยอมมันน่ะเราก็จะเป็นผู้ถูกด่าฟรีกันอยู่อย่างนี้แหละ มันก็จะได้สิทธิ์ในการไปด่าชาวบ้านเขาฟรีๆกันอยู่ชั่วนาตาปีอย่างนี้แหละ เหตุผลก็เพราะว่าฝั่งเราน่ะอ่อนแอเกินกันอย่างนี้แหละ คือเราน่ะไม่ได้สนใจหรอกว่าแกน่ะ จะถอนฟ้องพวกมันหรือจะทำคดีพวกมันหรือไม่ พวกเราแค่งงว่าอยู่ๆอ่ะแกน่ะไปออกจากพวกเราไปน่ะพวกเราทำอะไรผิดหรือเปล่า แกโกรธหรือว่ามีปัญหาอะไรในกลุ่มพวกเราหรือเปล่าหรือแกไม่ชอบเธอไม่ชอบฉันอย่างนี้ไง เพราะว่าพวกเราเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันมานานไง จะไปไหนจะล้มหายตายจากกันก็โอเคก็บอกกันเนาะก็ส่งข่าวกันจะได้ไม่เป็นห่วงกันว่าไหม เราก็จะคิดอยู่แค่นี้แหละเราก็ไม่ได้ว่าจะไป อะไรนะแต่คือประเด็นหลักๆคือเป็นห่วงแกบอกตรงเลยว่าเป็นห่วงแกนะถ้าแกอยู่ๆแกจะหายหรือแกจะ เพราะว่าผูกพันกันไง แล้วก็ คือคนเรามันไม่เกี่ยวแค่เรื่องมานั่งคุยกันในออนไลน์ไงเพราะว่าแกอยู่กับพวกเรามา4 ปีแล้วนะเจวิกกี้เนี่ยอยู่กันมามีหามีเหวอะไรก็คุยกันอย่างที่เห็นน่ะ แค่เป็นห่วงแกว่ามันมีอะไรมากในชีวิตแกหรือเปล่า แกจะไม่เล่าก็ได้นะแต่การที่แกอยู่ๆแกจะไปอ่ะอย่างน้อยแกบอกก็ดีว่าไปแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไม่ยุ่งในออนไลน์แล้วพี่เครียดมีเรื่องอะไร พี่จะไม่คุยอะไรแล้วใครอยากด่าอะไรใครอยากทำอะไรโอเคเราก็เข้าใจได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่อยู่ๆแกมากดออกไปไม่บอกไม่กล่าวก็ทำให้คนในกลุ่มเนี่ยนั่งคิดกันและไอ้จุ่มไม่เจิมก็เครียดไปเลย แกสละเรือนั่นแหละคล้ายๆกับว่ากูสละเรือกูก็ไม่ทำอะไรแล้วอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่ชัวร์บอกแล้วไง เราเพราะว่าพักหลังแกไม่พูด คือทนายคนเนี้ยมันจะไม่เหมือนทนายคนเก่าที่ฉันเคยทำให้แกทุกอย่าง ทนายคนเก่าอ่ะฉันจะรู้ทุกเรื่องเพราะฉันจะเป็นคน ส่งนั่นส่งนี่โดยตรงให้ทนายไง แต่ทนายคนเนี้ยคือเขาไม่ได้มาคุยกับพวกฉันในโลกออนไลน์ พวกเราก็เลยไม่เคยรู้เรื่องหรอกว่าไอ้แกน่ะไปดำเนินการอะไรยังไงเราเก็บหลักฐานให้แกอย่างเดียว ไม่รู้คุยอะไรกันยังไงเราก็ไม่รู้เรื่องกับเขาเหมือนกันเธอ แต่ถ้าแกถอนฟ้องไม่ฟ้องมันอ่ะพวกมันก็เหมือนเดิมอ่ะ พวกมันก็สบายอุลาสบายใจเฉิบเหมือนเดิมมาด่าฟรีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ว่านะแต่หรือว่าแกไม่กล้าพูดเพราะแกกลัวเราจะผิดหวังที่ไปเชียร์แกหรือเปล่าอะไรปะก็ไม่รู้นะ ซึ่งเราก็เขียนบอกให้แกสบายใจนั่นแหละ บอกฟ้องไม่ฟ้องนะเราไม่เกี่ยวเราน่ะไม่ได้มีปัญหาในการแกจะฟ้องใครหรือไม่ฟ้องใคร เราน่ะ ก็เชียร์แก อยากให้แกน่ะชนะอยากให้แกน่ะ ได้รับความเป็นธรรมเราก็ยืนอยากเชียร์แกอย่างนี้แหละแต่เราก็ไม่เคยไปจุ้นจ้านนะสมมติว่า เขาจะไม่ฟ้องหรือเขาจะไม่ทำอะไรนี่สิทธิ์เขาพวกเราน่ะเป็นแค่กองเชียร์ เอาไปเอามาหรือแกจะคิดว่ากูอยู่ตรงเนี้ยกูมีแต่โดนด่ากูถอนตัวไปอยู่เงียบๆดีกว่าอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เธอได้คุยกับนางโรสหรือเปล่านางโรสทำไมเงียบไปฉันทักไปมันก็อ่านแต่ไม่ตอบไม่รู้มันอะไรของมันฉันไม่ได้อะไรกับนางโรสเราไม่ได้อยากให้มันมาทำคลิปอะไรแต่ว่า แค่ถามทุกสุขเพราะนานแล้วไม่ได้ทักหาไม่ได้คุยไง คือเจลิกี้แกเป็นคนสู้นะสู้คน เรื่องสู้เนี่ยแกสู้นะแกไม่ยอมให้ใครมาอะไรนะ แต่พักหลังอ่ะเหมือนแกผิดหวังในทนายผิดหวังในหลายๆอย่างอ่ะมันไม่ได้ดั่งใจ เหมือนแก อ่ะไปตั้งความหวังไว้เยอะแยะแล้วมันไม่ได้อย่างหวังเช่นเรื่องคดีเรื่องที่ให้ทนายทำอยู่ตอนนี้เรื่อง แล้วเรื่องเธอที่ว่าที่ฉันมาเล่าให้ฟังล่าสุดที่ฉันแคปให้แกดู ทนายของไอ้ติ๊กที่แกแนะนำที่ฉันไปส่งติดต่อให้เนี่ย ทนายที่เธอไปเอาตอนนี้ทนายเนี้ยไม่ต้องเบิกความไม่นั่นไม่นี่ แกก็พูดมาอยู่คำเดียวว่าแกเครียด เรื่องทนายนี่แหละเงินแกก็จ่ายไปแล้วอะไรไปแล้วหรืออะไรนี่แหละ เสร็จแล้วแกก็เงียบไปอีก เงียบไปนั่งคิดนอนคิดอีก ซึ่งไอ้ที่เงียบๆอยู่เราไม่รู้ไงว่าแกน่ะเงียบเพราะแกเครียดหรือเงียบเพราะอะไรแต่ว่าเราดูเราก็รู้ว่าแกเครียดแกแต่แกไม่พูดนั่นแหละ ดูไปดูมาเหมือนแกไปนั่งคิดนอนคิดว่าเอ๊ะกูจะถอนตัวไปเลยไม่ยุ่งกับใคร กูจะไม่ไปทำอะไรพวกมันเดี๋ยวพวกมันจะมาด่ากูหรือเราไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าแกถอดใจหรือว่า หรือเพราะแกมีปัญหา ทนายไม่ดั่งใจหรือได้หลายอย่างอะเราไม่รู้ไงเพราะว่าพักหลังแกไม่พูดอะไรไง แกเคยออกไปแล้วครั้งหนึ่งแกร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายกับฉันอยู่หลังบ้านนี่แหละ แกก็ แบบ แกเหมือนแก อ่อนหัดแล้วก็โดนอีแหกมันมาด่าอีแหกมันลากไปคุยหลังบ้านแล้วพอไม่ได้ดั่งใจมันก็ด่าแกอีนั่นอีนี่ด่าแกแบบหยาบคาย โดยแกน่ะไม่ได้มีอะไรกับมันตอนนั้นน่ะแล้วแกก็เลยแบบรู้สึกเสียใจมากเลยที่โดนคนอะไรก็ไม่รู้มาทำอย่างนี้กับแก แล้วว่าแกเครียดหลายเรื่องทั้งบ้านแกลูกผัวแกแล้วก็ทนายก็อย่างที่เห็นน่ะ คดีก็ไม่ค่อย work แล้วก็มีแต่ไปให้แกทำกระดาษอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วก็ ช้าก็ช้าคดีก็ไม่ work แล้วก็ มารอลุ้นของอีย่นเนี่ยรอเป็นปี กว่าจะยื่นเรื่องฟ้องกว่าจะอะไรสุดท้ายฟ้องไปแล้วก็ คดีโดนปัดตกเป็นแถวอย่างที่เห็นนะ ตอนแรกก็ปลอบใจแก เราแกก็บอกเดี๋ยวไปลุ้นวันที่22แล้วแกก็เงียบไปอย่างที่เห็นนะไปนอนคิดหรือว่า อาจจะไปนอนคิดนอนพิจารณา เมื่อคืนแกก็ไม่ได้มาหน้าช่องนะ ฉันสังเกตฉันน่ะคบกันมาฉันรู้ว่าแกไม่คุยอ่ะฉันรู้แล้วว่าแกต้องมีอะไรในใจ แต่ฉันก็ไม่ไปยุ่งวุ่นวายละลาบละล้วงไง หรือมันพูดไป อย่างเราพูดไปเยอะๆอ่ะก็อย่างที่เห็นมาอยู่ๆเขากดออกจากกลุ่มไปเราจะรู้ได้ไงว่าเราไปพูดอะไรหรือเปล่า เราไปทำอะไรให้เขาบาดหมางหรือเปล่านี่ไง มันจะเป็นแบบนี้แหละเนี่ยมันวางตัวยากไงเข้าใจยังเหรอเธอเนี่ยเราพูดไปสารพัดแล้วเนี่ยไหม เวลาเราพูดไปเยอะๆอ้าวเรากลายเป็น ตัวการที่ทำให้เครียดหรือเปล่าไหมแค่ฉันไปเล่าเรื่องทนายของเธออ้าวฉันก็รู้สึกผิดหรือเราผิดหรือเปล่ามาพูดอะไรให้แก เสียความรู้สึกหรือเปล่าเนี่ยเราก็เนี่ยมันก็เป็นความรู้ที่เราคุยกันไปมาอย่างนี้แหละ เนี่ยคุยเยอะไปเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เธอจะไปพูดทำไมเรื่องโจทย์ร่วม ชั่วโมงเนี้ยก็เธอไม่เห็นเหรอว่าเจ๊วิกกี้นะแกไม่พูดไม่จากับพวกเราเราจะประสานงานแกยังไงได้แล้ว ก็ฉันไปคุยกับแกเรื่องที่ว่าทนายที่เราไปประสานงานให้เธอเนี่ย คือเขาจะให้เป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปเบิกความฉันก็ไปอธิบายแก แล้วแกก็หลอนไปเลยแกเครียดไปเลย แกเครียดไปเลย แกหลอนไปเลยแกเครียดไปเลยมันทำให้แกเหมือนกับว่าเอ๊ะอีทนายของแกคนนี้ตกลงช่วยแกได้จริงหรือเปล่าเพราะแกกลัวจะฟ้องแล้วเหมือนคดีแรกนั่นแหละ เหมือนฟ้องไปแล้วก็ไม่ได้หาอะไรให้มันด่าฟรีเดิมๆไงเพราะทนายคนนี้ขนาดคดีย่นเนี่ยมันก็ทำให้แกผิดหวังอย่างแรงเรื่องที่ว่าอีตงอีตูก็หลุดใครก็หลุดคดีอ่อน เปียกอย่างที่เห็นน่ะ แล้วเจวิกกี้เขาทำคดีอยู่กับทนายคนนี้แกก็ท้อใจอ่ะก็เข้าใจแกอยู่เป็นเราเราก็ท้อทนายแบบเนี้ย เราก็ไปปลอบใจแกอย่างที่เห็นบอกเจ๊อย่าไปคิดมาก ทนายน่ะเราต้องไว้ใจเขาเจ๊เอาเชื่อมือเข้าไป อ่ะเราก็ปลอบใจแก ทำอ่ะฟ้องร่วมฟ้องแยกอะไรมันได้หมดแต่ชั่วโมงเนี้ยเธอเข้าใจไหมว่าเจวิกกี้น่ะแกไม่มาคุยกับฉันเลยไงฉันก็ไม่รู้ว่าแกอยากอะไรแกต้องการแบบไหนเราก็หาทางออกช่วยกันได้แต่คือประเด็นคือแกอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นนี่แหละ เห็นไหมเธอประสานงานไปแกก็เหมือนแกไม่ค่อยจะเข้ากับ ฉันกับเธอเรื่องคดีหรือเปล่าเราไปยุ่งมากมันจะทำให้คนเขาอย่างนี้แหละเธอเห็นไหม เนี่ยฉันถึงไม่ค่อยกล้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรมาก ถ้าฉันยุ่งวุ่นวายมากเนี่ยเดี๋ยวพลาดอะไรขึ้นมาเขาก็จะโทษเราเห็นไหมอยู่ๆเขากดออกจากกลุ่มไม่รู้ว่าเขาโทษเราหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ซึ่งเราก็บอกไม่ได้เขาโกรธเราหรือเปล่าหรือว่าเราไปพูดเยอะ เหมือนเราไปยุแยงอะไรหรือเปล่าซึ่งเราระวังมากเรื่องนี้เพราะเรากลัวเขาจะดู เหมือนเราไปวุ่นวายกับเขาไง เจวิกกี้เขาสนิทกับฉันจริงแต่เขาก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเขาเยอะอยู่ฉันถึงไม่ค่อยไปยุ่งอะไรกับแกมาก ที่เวลาเธอชวนเจวิกกี้ทำนั่นทำนี่ เจวิกกี้อย่างนั้นนี้เห็นไหมแกจะเฉยไปเลยเห็นไหมแกจะเป็นแบบนั้นแหละเพราะว่าแกก็จะมีความคิดของแกใครไปยุอะไรแกไปบอกอะไรแกไม่ได้หรอกเจวิกกี้อ่ะ อยู่กันมาเนิ่นนานแล้วก็ร่วมรบร่วมสู้กันอยู่อย่างนี้ไงหรือว่าแกคิดว่ากู ไม่ทำอะไรแล้วเพราะว่ามันเปลืองตัวหรืออะไรก็ไม่ได้ว่านะเพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้ให้แกทำอะไรอยู่แล้วนั่นมันคือจุดประสงค์แกที่แกจะไปทำคดีหรือว่าแกจะไม่ทำอะไรหรือว่าซึ่งพวกเราไม่เคย ไปวุ่นวายกับแกนะเจวิกกี้เนี่ย มันคือความต้องการแกเองว่าแกจะเอามันแกจะนั่นมันอะไรของมัน ถ้าแกน่ะทำตามที่ฉันแนะนำน่ะแกไม่ไปฟ้องอีคกคนเดียวหรอกตั้งแต่คดีแรกแล้วเพราะว่าอีโอผิดเต็มประตูแกฟ้องอีโอเนี่ยแกเรียกได้เป็น500,000คนเผยแพร่แล้วมันมีเงินอีโอมันจ่ายได้ มันไม่ใช่บุคคลล้มละลายหรือว่าคนข้างถนนในอีโอมันจ่ายได้แต่แกบอกว่าแกไม่เอาเพราะว่าแกไม่ได้เชื่อฉันนะแกก็เลยไปฟ้องอีคกคนเดียวฟ้องอีคกคนเดียวแล้วแกก็ไม่เอาอะไรอย่างที่เห็น นะเอาจริงเอาจังกับมันมากนะฉันจะบอกให้ แกทำคดีแกถึงไม่กล้าให้ลูกให้ผัวรู้ไง เพราะว่าแกอายลูกผัวว่าเล่นอีนี่ไม่แล้วไม่จบ แกก็อายลูกอายผัวเหมือนกัน เดี๋ยวผัวลูกมันจะขำว่าโอ้มึงไปแค้นอะไรมันนักหนาไอ้คกเนี่ย จะให้บุกไปที่โรงเรียนแกก็เอานะเจวิกกี้อ่ะฉันจะบอกให้เพราะแกแค้นที่มันมาด่าแกมาฟ้องกันก็ยัง มันตอแหลแล้วแกมันหลายเรื่องอ่ะเจวิกกี้อ่ะเขาไม่เอามันนะอีคกเนี่ยแกก็สู้เต็มที่แต่ทีนี้ว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับทนายของแกหรือว่าตัวแกอาจจะท้อใจผิดหวังอะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าแก จะเงียบหรือจะอยากไม่ทำอะไรอ่ะพวกเราไม่ว่าหรอก แต่แค่เรางงว่าอยู่ๆแก มาทิ้งพวกเราไปไม่บอกไม่กล่าวนี่คือใครทำอะไรผิดหรือเปล่าหรือมีปัญหากับกลุ่ม ใครไปว่าอะไรหรือเปล่าซึ่งพวกเราก็ยังได้เห็นเนี่ย ไปผิดใจอะไรแกตรงไหนหรือเปล่าบอกได้คุยได้จะไปก็บอกไปเลยว่าพี่จะไปอยู่เงียบๆแล้วพี่จะไม่ยุ่งกับพวกเธอแล้วอะไรก็ไม่ว่านะ คนเราเราจะไปเกี่ยวเราจะไปล้างเขาได้ยังไงเนาะ แต่ทีเนี้ยเวลาอยู่ๆแกไปไม่บอกไม่อะไรมันเหมือนพวกเราผิดไงเห็นไหมเหมือนพวกเราก็ไม่รู้ทำอะไรผิดไง ไอ้ที่ว่าโดนด่าโดนบูลลี่แกก็ไม่กล้าขอความร่วมมือจากญาติพี่น้องที่ไหนหรอก แกกลัวมากเรื่องที่พวกมันจะรู้ที่อยู่ไอ้รู้ญาติรู้พี่รู้น้องคนนั้นคนนี้ไป อะไรแกจะกลัวมากเพราะว่าแกจะกลัวญาติพี่น้องจะเข้ามาอยู่ในส่วนนี้มากเลย กระทั่งว่าฟ้องเนี่ยแกก็นู่นไปฟ้องจังหวัดระยองฟ้องบ้านทนายนู่น แกกลัวเรื่องเนี้ย คือตัวแกน่ะ เหมือนทอดทิ้งพวกเราโดยไม่บอกไม่กล่าวไม่อธิบายอะไรไง ถ้าแกพูดบอกอธิบายสักนิดพี่จะไปพักนะพี่คงไม่ยุ่งแล้วกับพวกเธอ แต่ไม่มีอะไรหรอกเพราะพี่อยากจะแยกออกจาก ตรงนี้ไปทำอะไรไปแก้ปัญหาอะไรตัวเองอะไรก็ว่าไปเนาะแต่มันก็ไม่จำเป็นหรอกอ้างคำไหนก็ไม่จำเป็นต้องทอดทิ้งเพื่อนฝูงไปไหนหรอก ก็อยู่มันอย่างนี้ก็คุยกันธรรมดาก็ได้ใช่ไหมล่ะเพราะเราเป็นเพื่อนเป็นฝูงกัน จะมาอ้างบอกว่าต้องตัดออก ตัดพวกเราออกจากชีวิตเอาเราไปทำอะไรผิดเลยใช่ไหมล่ะต่อให้คุณจะไปโดนใครด่ามาหรือว่า ไปทำอะไรเราก็เคียงข้างกันมาตลอดเนี่ยแหละมันสร้างความอ่อนแอให้ฝั่งเนี้ยก็เพราะมีพวกเราอย่างเงี้ยพวกที่ว่า ยึกยึกยักยักแล้วก็ เหยียบขี้ไก่ไม่โผล่อ่ะพอจะเอาจริงกับมันแล้วก็มาทอดทิ้งคนข้างหลังไว้อ่ะแล้วตัวเองก็ไม่รู้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รอดูแกไปเผื่อแกอาจจะเครียดมากก็เลยหายไปก่อนอะไรงี้เราก็ว่าได้เราก็ไม่รู้อะเนาะไม่รู้กับนางอะนะ เพราะว่าเขาไม่พูดอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องหรอก เขาอาจจะอยากเลิกคบกับพวกฉันก็ได้หรืออะไรเราก็ไม่รู้อะเนาะเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้อะ